ไอ้นี่มันอะไรเนี่ย Pressure Plate ท่อประทางพระมังกังเด สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าในช่วงเอาชีวิตรอดซีซั่น11 กันอีกครั้งหนึงนะวันนี้ EP ใหม่แล้วนะ EP ที่ 70 กันเลยทีเดียวนะขึ้นเลข 7 กันแล้วนะรู้สึกแก่กันเลยทีเดียวนะ <laughs> นะโอเคนะอ่ะมาเป็นที่เรียบร้อยนะต่อจาก EP ที่แล้วกันเลยนะฮะก็เรียกได้ว่าอัดต่อเนื่องกันเลยนะปรากฏก็คือว่าในที่สุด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 นะมันก็เกิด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 นี่ไงสิ่งที่ฉันตามหาในที่สุดนะมันก็เกิดสักทีนะฮะนี่ก็คือสิ่งที่เรารอคอยมาอย่างช้านานนะโอ้นึกว่าจะไม่เกิดซะละโอ้ในที่สุดก็เกิดสักทีนะปรากฏก็คือเรายังไม่ได้ทำระบบเก็บของอัตโนมัติเลยนะลืม <laughs> แต่ว่ามันเกิดซะแล้วอ่ะ4 1 2 3 4 5อ่ะเดี๋ยวมาปูพื้นชั้นหนึ่งให้เสร็จกันก่อนแล้วกันนะฮะ6 7นะฮะ8นะฮะต่อไปเรื่อยๆเลยนะ9นะฮะ10แล้วอ่ะ11 12 13หมดนะฮะ14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24ครบเรียบร้อยนะที่เหลือก็คือเชื่อมแต่ละด้านเข้าด้วยกันนะแค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วดีงามพระราม9แม้อ่ะดีงามพระราม12ก็ได้นะฮะ <laughs> ไปเรื่อยมากนะดีงามพระราม1พระราม2พระราม3พระราม4พระราม5พระราม6พระราม7พระราม8พารากอนอ่ะไม่ใช่อันนั้นห้างแล้วนะฮะเดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะโยงจากพระรามกลายไปเป็นพารากอนนะฮะ <laughs> งงกันเลยทีเดียวนะฮะข้ามทวีปนะฮะไม่ใช่ข้ามทวีปมันก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละนะฮะโอเคอาจ้าวันไปนะฮะแต่ในที่สุดนะพิกซบี้ก็เกิดแล้วเห็นไหมดูดิเกิดเยอะด้วยเห็นปะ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 เห็นข้างล่างเห็นบ่เห็นข้างล่างบ่เพราะอะไรนะอย่างที่บอกไปว่าก็มันไม่มีที่จะให้เกิดนึกออกไหมพอไม่มีที่ให้เกิดมันก็เกิดแบบทีเดียวโบ๊ะเลยนะก็คือ มีที่ให้กันเกิดใช่ไหมได้โบ๊ะเข้ามาทีเดียวตูมนะก็เรียกได้ว่าหมูก็จะมาเกิดที่นี่เยอะเป็นพิเศษนั่นเองนะฮะในขณะที่บนพื้น bedrock เนี่ยก็จะไม่เกิดเลยเพราะว่ามันไกลเกินไปนะฮะบริเวณที่เราอยู่เนี่ยมันไกลเกินกว่าที่ ไอ้พวกข้างล่างนั้นมันจะเกิดได้ดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็คือจะ หมูข้างล่างถ้าเรายืนบริเวณฟาร์มของเราเนี่ยนะก็คือไอหมูบนพื้น bedrock จะไม่เกิดนะก็จะกลายเป็นว่าหมูก็จะเกิดเฉพาะบริเวณที่ฟาร์มของเราซึ่งฟาร์มของเราก็จะได้รับอานิสงส์เข้าไปเต็มๆเลยนะฮะ pig zombie จะมาเกิดที่นี่เยอะมากนะฮะหินหมดเหรออ๋อไม่ใช่นะฮะทิศทางไม่ดี position not good นะฮะโอเค <laughs> position not good นะโอเคได้สำเนียงเลิศมากอะแต่หินหมดของจริงนะฮะต้องกลับบ้านไปเอาหินก่อนนะจ๊ะ bye bye นะจ๊ะนะฮะมีบันไดแต่ไม่ใช้นะฮะ <laughs> ดีงามพระราม9ปะ โอเคนะ เดี๋ยวเรากลับบ้านรอบนี้นะฮะก็เดี๋ยวรวดเอาอะไรนะ hopper มาด้วยเลยแล้วกันนะฮะรวมไปถึงว่าเดี๋ยวเอาหินมาด้วยซึ่งมันก็อยู่บริเวณเดียวกันก็คือที่ฟาร์มเหล็กของเรานะฮะซึ่งไม่ใช่ที่นี่ใช่ไหม ที่ฟาร์มเหล็กก็คือฟาร์มเหล็กไม่ใช่ที่ฟาร์มเหมืองโอเคผิดที่นิดนึงนะฮะระวังหลุมข้างล่างด้วยนะฮะโอเคจริงๆอันนี้ก็คือเราปรับโหมด hard อยู่มันก็จะแบบ hard นิดนึงนะฮะเราปรับเป็น easy ก่อนนะฮะกลัว <laughs> ว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับตัวฉันอะไรอย่างนี้นะดังนั้นเราปรับเป็น easy ก่อนแล้วกันเนาะโอเคเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะโอ้ในนี้มีหินอีกตั้งเยอะเนี่ยเอา stone มาอ๋อมีเยอะที่ไหนล่ะเอาเดี๋ยวแล้วนี่อะไรเนี่ย andesite เหรอไม่เอา andesite ดิไม่เอาไม่เอาไม่ต้องการต้องการ stone นะฮะโอเคได้ stone ออกมาเท่านี้ก็ได้อยู่มาประมาณนึงเอามาเพิ่มนิดนึงนะเพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะใช้เยอะอยู่เนาะโอเคก็จริงๆแล้วทำเป็น stone brick เหลือเลยก็ได้นะก็ไม่มีปัญหาอะไรเผื่อว่าในงานหน้าเราต้องก่อสร้างอะไรเช่นฟาร์ม monster ที่เราต้องไปทำอะไรเงี้ยนะฮะ มันเหลือมันก็ดีใช่ปะล่ะมันก็ใช้งานต่อไปได้อะไรเงี้ยนะฮะอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ที่ขุด พังแหล่ไม่พังแหล่นะฮะชีวิต เหมือนชีวิตเลยนะฮะ <laughs> โอเค เอาเหล็กมาขนเหล็กไปแล้วกันนะฮะ ขนเหล็ก ดันขนได้น้อยเดี๋ยวนะ กระเป๋า Ender จงออกมา เป็นกระเป๋าโดเรมอนไปซะแล้วนะฮะจังหวะนี้โอเคเดี๋ยวเรายัดเหล็กเข้าไปนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความดีงามพระราม8นะฮะ โอเคเยี่ยมยอดนะฮะแล้วก็ไปกันเลยนะฮะ Let's go not okay <laughs> พูดอะไรเนี่ยโอเคนะฮะเดี๋ยวเอาไม้ไปอีกสัก stack หนึ่งแล้วกันนะฮะป่ะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าพร้อมแล้วนะฮะสำหรับการทำฟาร์มทองกันต่อแบบไม่มีอะไรสะดุดนะฮะ non stop กันเลยทีเดียว ไม่ stop หยุดสะดุดนะฮะโอเคนะฮะสะดุดขากางเกงตัวเองล้มนะฮะ <laughs> อันนั้นก็อนาถเกินนะฮะอนาถจิตอนาถใจนะฮะที่โอ้โหคนอะไรจะสะดุดตัวเองล้มได้ขนาดโอ้ดูดิพอเราขึ้นมาปุ๊บเราเห็นแบบมีอะไรเป็นสิ่งก่อสร้างก็จะแบบดูดีดูงามดูพระราม8พระราม9เนาะไอเราก็ติดคำนี้จังเลยนะฮะเดี๋ยวอันดับแรกนะเดี๋ยวเรามาทำเครื่องเก็บของกากๆกันก่อนแล้วกันนะเขาเรียกว่าอะไรเก็บชั่วคราวนะฮะสำหรับฟาร์มนี้เนาะเก็บไปก่อนอะไรเงี้ย ระหว่างที่รอนะฮะ กลัวเหลือเกินกลัวฉันกลัวเหลือเกินที่จะไปทำร้ายเธอฉันกลัวเหลือเกินฉันกลัวเหลือเกินโอเค อ่ะมาเดี๋ยวเรา craft chest กันเพิ่มสักนิดหนึ่งนะฮะไม่นิดนึงก็เยอะอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะฮะโอเค มาได้อีก4กล่องเหรอ ชิบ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 ไม่พอนะว้ายทำไมเป็นอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคนะก็เป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียของเวอร์ชันใหม่นะฮะที่ มันสามารถทำแบบนั้นได้นะจริงๆก็ โอเค อย่าพูดเยอะนะฮะทำไปนะฮะ ทำไปอย่าบ่นอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราเอาเหล็กออกมาก่อนแล้วก็ craft ออกมาเป็น hopper แบบนี้นะฮะซึ่งถามว่าพอไหมไม่พอ เลิศมากเจริญพรพระรามโยมนะฮะ <laughs> เจริญพรพระรามโยไปเนาะ โอเคนะฮะ มา ตืดตืดตืดทำอะไรต่อลืมอ๋อ เราต้องทำ chest เพิ่มนะ เพราะว่าจำนวนนี้ไม่พอแน่นอนนะฮะ โอเค ก็โยนนี้ทิ้งก่อน แล้วก็ได้ออกมาประมาณนึง ได้ chest ออกมานะฮะ ก็เอาออกมาซะให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ทำ hopper ออกมาอีกทั้งหมด 8 อันเหรอ ไม่พอขาดอีก 2 อัน โอ้โห จะขาดทำไมแบบนี้ฮะ ขาดทำไมเนี่ย โอ้โห แบบมันเป็นจำนวนที่ไม่น่าขาดเลยเนาะ ขาดอีก 2 อันเนี่ย น่าเกลียดมากนะฮะ เหล็กก็ขาดเหมือนกัน เลิศมาก งงกับชีวิต ทำไมไม่มีอะไรพอดีเลย บริหารจัดการเหล็กยังไงดีนะฮะ ก็บริหารมั่วๆไปแบบนี้นี่แหละนะฮะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาทำบริเวณตรงนี้กันก่อนนะฮะ ก็คือบริเวณเครื่องคัดแยกนะฮะ จริงๆเรา ทำอีกกล่องนึงก็ได้เนี่ย ใช่ ใช่ แล้วทำอีกกล่องนึงก็ได้ ทำไมไม่ทำ ทำสิฮะ รออะไรพูดแล้วก็ทำเลยเนาะ เขาเรียกอะไรนะ เป็นคนที่แบบเปลี่ยนใจง่าย โอเค เป็นคนใจง่ายนะฮะ <laughs> ฟังก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ โอเค โอ้ย ขึ้นยากขึ้นเย็นนะครับ วิธีขึ้นนะฮะที่ถูกต้องก็คือขึ้นไม่ได้นะฮะ โอเค ช่างมัน <laughs> ตืด โอเค ก็ว้า วางไม่เคยถูกเลยนะฮะ ตั้งแต่เวอร์ชันใหม่มา โอเค เดี๋ยวตรงนี้นะฮะ บริเวณตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นบริเวณที่เอิร์ฟนะฮะ ก็จะเป็นการต่อเข้า chest แบบนี้นั่นเองเนาะ โอเค ตืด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 แบบนี้ อ่ะ ทีนี้นะฮะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะ activate ฟาร์มข้างบนกันแล้วนั่นเอง โอเคปะ ฝากของไว้นี้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวเราลอง activate กันเลยนะว่า ผลลัพธ์ของฟาร์มนี้จะออกมาเป็นอย่างไรนะคุณผู้ชมก็น่าจะตื่นเต้นรอติดตามชมกันแล้ว ชิปปะล่ะ ชิปปะล่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่แล้ว ใช่แล้ว โอเค บริเวณตรงนี้ยังไม่ได้ทำใช่ไหม โอเค ได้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  มา อีกนิดนึงคุณผู้ชม อีกนิดนึงนะ เราก็จะได้บรรลุเป้าหมายของเราในค่ำคืนนี้ ไม่ใช่ค่ำคืน เช้านี้กันแล้วนะ โอ้โห เรียกได้ว่าเดี๋ยวเราจะรวยทองนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจก็คือต้องจำเป็นต้องการมากนะฮะ เพราะว่าเศรษฐกิจเราก็รู้กันอยู่นะว่าเป็นอย่างไรนะ ก็คือเรียกว่าสินทรัพย์ที่มั่นคงนะก็คือทองนะ ราคาขาย โอ้ ราคาซื้อช่วงนี้ก็แบบพุ่งทะลุกระฉูดกันเลยทีเดียวนะ ก็ทะลุกระฉูดอะไรก็ไม่รู้นะ ภาษาอะไรเนี่ย อย่าใส่ใจนะฮะ ก็อาจจะพูดอะไรเมาๆนิดนึงนะฮะ ก็เห็นใจคนไม่ได้นอนด้วยนะฮะ <laughs> โอเค ทำขึ้นมาแบบนี้ นาจา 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 โอ้โห ต้องเรียกเลยว่า ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สำหรับ Data Pack Builder War นะฮะ ที่ทำให้งานของเรานั้นมีประสิทธิภาพที่รวดเร็วขนาดนี้ ดูดิคุณผู้ชม คิดดูถ้าเรามานั่งวางแต่ละบล็อกเนี่ยนะ โอ้โห กว่าอีกกี่ EP จะเสร็จ โอ้โห คิดดูดิ มันนานนะวะ แต่แบบนี้คือแบบดีงามพระรามเก้ามากนะฮะ ทำให้เราสามารถก่อสร้างได้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะฮะ เนี่ยอันนี้ดีจริงๆนะฮะ ต้องยอมรับชื่นชมเหรอ ฮะ มีรูด้วยมีรูอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอเฮ้อทำไมมีรูใครเป็นคนขุดเจาะนะฮะขุดเจาะแล้วไม่วางคืนนะฮะหินบดเหรอโอ้ my god มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากพระราม8นะฮะ โห โอ้โอ้สูงอยู่นะแต่ไม่ตายก็คือว่าดีงามพระราม10มากเลยทีเดียวนะฮะเนี่ยเลิศมากเนาะเกือบตายแล้วไหมล่ะ คุณผู้ชมฮะเนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องการให้เจ้าพวกซอมบี้นะฮะมาเกิดบนภาคพื้นดินของเราดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ carpet นะในการบังคับให้มันไม่มาเกิดนั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวบังคับอย่างไรนะเดี๋ยวเราตามชมกันได้แต่จะบอกเลยนะคุณผู้ชมว่าโอ้โห นี่คือแค่เขาเรียกว่าอะไรนะฟาร์มชั้นเดียวอ่ะยังใช้หินเยอะขนาดเนี้ยแล้วประเด็นก็คือเราก็ไม่ใช่นักสะสมหินด้วยหินก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะดังนั้นเราต้องบอกเลยว่าใครคิดจะทำชั้น2คิดดีๆนะครับเพราะว่ามันใช้บล็อกจำนวนมหาศาลเลยจริงๆแล้วถามว่าแบบเอาดินมาสร้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเอา netherrack มาสร้างจริงๆถามว่าทำได้ไหมทำได้นะแต่ว่าเพื่อความสวยงามและความดูดีนะจริงๆเอาบล็อกเหล็กมาสร้างก็ได้นะแต่ว่ามันสิ้นเปลืองเกินไปเนี่ยวะมันก็ เกินไปนะบางทีอ่ะดังนั้นแล้วก็นะฮะใครคิดจะทำชั้น2เนี่ยนะฮะตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าต้องหันกลับไปคิดใหม่นะครับว่าจะทำดีหรือเปล่าเพราะว่ามันกินจำนวนทรัพยากรมหาศาลจริงๆนะคุณผู้ชมดูสิโอ้โห คือเห็นอย่างเงี้ย ใช้บล็อกเยอะมาก แบบไม่น่าเชื่อฉันกำลังช็อกอยู่ว่าบล็อกฉันหายไปไหนหมดนี่เก็บสะสมมาตั้ง70 EP มีแค่นี้เอง <laughs> นะมีไม่เยอะเลยเนาะโอ้ โอเคเลยทีเดียวนะฮะไม่โอเคสิมันไม่ดีเท่าไหร่นะฮะอ้ายหลบไป อย่าไปตีมันนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าคุณตีเมื่อไหร่ปุ๊บนะฮะ pig ซอมบี้ทั้งหมดใน Nether นะฮะจะกลายเป็นปฏิปักษ์กับคุณทันทีและพร้อมที่จะฆ่าคุณเสมอนะฮะ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะจ๊ะดังนั้นเราก็ระมัดระวังกันด้วยนะจ๊ะ นะฮะปล่อยให้มันลงไปตายซะอะไรอย่างงี้เนาะ ตัวนี้อาจจะยอมมืดนิดนึงนะฮะแต่ว่า carpet หมดนะฮะช่างมัน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาวางเพิ่มแล้วกันแต่ตอนนี้นะฮะ อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวนะ มันเป็นแบบนี้ไม่ได้สิมันต้องไม่เป็นแบบนี้นะฮะโอ๊ยอะไรเนี่ย what the mail เราไม่ต้องการให้ pig ซอมบี้นะฮะมาเกิดบริเวณตรงนี้ โอเคดังนั้นแล้วเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ให้มันมาหล่นบริเวณตรงนี้นะฮะดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะกันมันนิดนึงเอ้ยถ้ากันมันก็ไม่ได้ดิงั้นไม่กันแล้วกัน คือปัญหาก็คือว่าถ้าเราไม่กันมันตั้งแต่ข้างบนอ่ะมันอาจจะแบบระหว่างที่มันตกมันอาจจะแบบมีการเดินเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็คือมาตกบริเวณขอบๆอะไรเงี้ยช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเราอย่าเพิ่งวางแล้วกันโอเคปะโอเคเนาะ อ่ะมาวางกันต่อเลยนะหวังว่าคราวนี้หินจะพอนะฮะพอไหมพออยู่โอเคเลิศสแมนแตรนนะฮะโอเคเดี๋ยวบริเวณตรงนี้นะฮะเราขุดเพิ่มนิดนึงเนาะ เราขุดนิดนึงนะเราขุดนิดนึง แล้วก็ขุดอีกนิดนึงโอเค ตรงนี้นะฮะ ท่าทางดูทรงแล้วเราถ้าจะต้องขยาย <laughs> ที่รองรับสักนิดนึงนะฮะรู้สึกว่าไม่น่าจะพอเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นพี่ซอมบี้ใจเย็นฉันรู้ว่าเธออยากลงไปข้างล่างแล้วใจเย็นก็บอกให้ใจเย็นไงชืบนะฮะโอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวฟาร์มตรงนี้เดี๋ยวค่อยจัดการแก้มันอีกทีนึงโอเคปะใจเย็นนะใจเย็นเดี๋ยวค่อยแก้รู้ว่ามันมีปัญหาอยู่เดี๋ยวค่อยแก้ใจเย็นก่อนเดี๋ยวตอนนี้เราเปิดใช้งานให้ได้ก่อนนะฮะระหว่างที่เราแก้ไปเราก็จะแบบมีทรัพยากรทองให้ใช้ไปอะไรอย่างนี้จะได้แบบไม่เสียเวลาเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะดังนั้นแล้วเดี๋ยวขออนุญาตทำอันนี้สักครู่หนึ่งนะฮะขอ activate farm กันนิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวไอ้แก้ส่วนไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะโอเค ชืบนะฮะเอาวางแบบนี้ไป นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันอะไร pressure plate พัดท่อพัดทางพระมังกังเด้จะทำมาทำไม pressure plate เอามาทำไม ขนาดว่าเอามาทำไมปะเถอะ ขึ้นทีนี่ก็ไม่ใช่ว่าเร็วอะไรเลยนะโอ้โหอืดกันเลยทีเดียวนะฮะคือเทียบบันได MRT ไม่ได้จริงๆนะบันได MRT ก็คือแบบไวทันใจนะฮะเร็วสะใจนะฮะเร็วแรงสถานบกสถานน้ำสถานดินนะฮะโอเคมา ที่เหลือก็แค่วางปลากิมไข่เต่าเข้าไปแล้วก็ activate farm แล้วทุกท่านก็เงียบสนิท เอ้ยทำไมทุกท่านเงียบสนิทล่ะครับทุกท่านคุณควรจะมาที่บริเวณตรงนี้สิเฮ้ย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 ไม่ใช่เรานะ มันต้องอย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้เนี่ย มันอยากกินปลากิมไข่เต่ามันก็เลยต้องรีบเดินมากันเลยทีเดียวนะฮะ ปัญหาก็คือแย่ละ แย่ละว่ามันตกลงมาไม่ตาย แย่ละ แย่ละอันนี้คือปัญหาของเราแล้ว สวยละสวยละ สวยละเรากะผิดไปนิดนึง โอ้โอ โอ้โอ โอ้โอโอ้โอ โอ้โอโอ้โอ แย่ละแย่ละแย่แล้วทำไงดีคุณผู้ชมทำไงดีทำไงดีทำไงดี แย่แล้วตอนนี้ก็คือเละเทะไปหมดเลยฟาร์มฉันเราควรจะกลับบ้านก่อนและไปเอากระจกมาลงรูโอ้เกือบเป๊ะเกือบเป๊ะโอเควะเกือบเป๊ะอยู่ไหนอยู่นี่โอเคเดี๋ยวเราไปเอากระจกมาก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม สำหรับกระจกนั้นนะฮะก็เรียกว่าเป็นทรัพยากรที่ไม่ได้หาอะไรยากเลยนะก็ที่นี่นั่นแหละนะฮะขายในราคาที่ถูกถูกนะฮะแบบถูกสะใจกันเลยทีเดียวแหละนะฮะเอามาเริ่มแรกกันเลยดีกว่านะฮะเรียกว่าฟินฟินเนาะฟินฟินโอ้โหได้กระจกมาก็จริงๆถามว่าเพียงพอไหมไม่เพียงพอหรอกนะฮะคือจำนวนนี้มันน้อยไปด้วยซ้ำนะฮะมันไม่เพียงพออยู่แล้วก็รู้นะฮะแต่ว่าก็ ค่อยๆหาไปนะฮะแต่ก็เผอิญก็คือขายอยู่ร้านเดียวละเจ้เอาไปใช้นะฮะยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีวิลเลเจอร์ที่มีประโยชน์เหลืออยู่บ้างนะฮะ ดูแรงเนาะดูพูดแรงนิดนึงนะฮะโอเค ร้านไหนเปิดขายอีกบ้างนะฮะแต่ประเด็นก็คือของเต็มแล้วฉันก็เอาไอ้ Ender Chest ไปทิ้งไว้ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วทำไมร้านนี้มันไม่มี นั่นดิมันวิ่งหนีออกไปแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ทำไมมันไม่มีอ่ะอ้าวแปลกจัง เราทำอะไรของเรานะฮะจัดการไม่เป็นระบบระเบียบเลยโอเค อ่ะมาช่วงนี้ก็ รับกระจกกันไปเพลินๆนะฮะโอเคแต่ประเด็นก็คือของเต็มนะฮะเราเอาอะไรเก็บดีstone brick อาจจะฝากไว้ที่นี่ก่อนนะฮะถ้าไม่ลืมนะแล้วก็สุดท้ายก็ลืมนะฮะบอกเลย <laughs> สุดท้ายก็ลืม นะเลิศแมนเลิศมากนะจริงๆกระจกแค่นี้ถามว่าพอไหมก็ดูทรงแล้วนะฮะฟาร์มสูงขนาดนั้นนะฮะคุณผู้ชมคิดว่าพอไหมล่ะไม่พออยู่แล้วใช่จำนวนนี้มันน้อยไปด้วยซ้ำนะฮะก็ถ้าอยากได้เพิ่มนะฮะวิธีที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือคุณผู้ชมก็ต้องไปที่ทะเลทรายนะฮะแล้วก็ไปขุดทรายแล้วก็มาเผาซะให้เรียบร้อยนี่แหละนะก็จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่เราจะได้กระจกมาเพิ่มนะฮะ ถามว่าเรามีเวลาทำแบบนั้นไหมไม่นะเพราะว่าเสียเวลาการเผามากนะฮะดังนั้นแล้วก็ได้แค่ไหนแค่นั้นไปก่อนแล้วกันโอเคเนาะอ่ะเอาเท่าที่ได้นะคือจริงๆแล้วถามว่าทำไมมันตกลงมาไม่ตายนะเพราะว่าประเอิญก็คือไอความสูงที่เรากะเข้าไปนะก็คือเป็นความสูงระดับที่เรียกว่าคือบิ๊กซอมบี้ตกลงมาแล้วไม่ตายอะไรเงี้ยคือเรากะจะให้มันมีชีวิตรอดอยู่บ้างอะไรเงี้ยนะฮะแต่ปรากฏก็คือเราน่าจะคิดผิดนะฮะเราควรที่จะให้มันตายเลยคือเรากะว่าแบบ เผื่อว่าเราจะฟาร์ม pig zombie ทิ้งเอาไว้เผื่อเราจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเก็บเลเวลอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏก็คือมันน่าจะผิดกับที่คิดเอาไว้นะครับว่ามันไม่ควรจะเป็นแบบนี้โอเคปะ หรืออีกทางหนึ่งก็คือฟาร์มของเรานะฮะบริเวณพื้นของเนี้ยตรงเนี้ยนะฮะก็คือต้องตัดลงมาอีกบล็อกหนึ่งนะเพื่อที่จะให้มันแบบสามารถเปิดปิดระบบค่าอัตโนมัติหรือไม่อัตโนมัติได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็พูดไปก็งงใช่ปะก็ช่างมันเถอะนะฮะโอเคโอเคเนาะโอเค อ่ะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าตายกันรัวๆกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือ how to จัดการกับไอ้เจ้าหมูที่มันอยู่บริเวณตรงนี้ฉันจะทำยังไงกับมันดีมันมีเยอะไปหมดเลยนะฮะแต่ว่าก็อย่างแรกก็คือเดี๋ยวเรามาสกัดกั้นการเกิดของหมูบริเวณพื้นข้างล่างนี้กันก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อที่จะให้หมูไม่มาเกิดที่บริเวณตรงนี้นะฮะเราก็ต้องแปะ carpet เข้าไปให้หมดนะฮะคือทำไมต้องไปใช้ไป carpet นะฮะจริงๆแล้วก็เพราะว่าคือมันก็แบบ มันก็เรียบง่ายดีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ถามว่าใช้ slab ได้ไหมได้นะแต่ต้องเป็นครึ่งเขาเรียกนะครึ่งบล็อกล่างนะฮะถึงจะใช้ slab ได้นะแต่ว่าก็ใช้แบบนี้ก็สวยงามดีอ่ะ โอเคปะ โอเค เรียกได้ว่าโอ้โหใช้เยอะมากนะโอเค pig zombie ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับขอความกรุณาลงจากชันชาลาเดี๋ยวนี้เลยนะครับเราไม่ต้อนรับท่านนะครับ pig zombie นะครับท่านใดที่หลงทางมานะครับเราไปต้อนรับท่านอย่างรุนแรงนะครับดังนั้นแล้วเชิญลงไปตายซะนะครับ <laughs> โอเคนะดูโหดร้ายขึ้นมาทันทีเลยนะฮะคือถ้าฟันเมื่อไหร่ปุ๊บนะคุณผู้ชมบอกเลยนะว่าชีวิตซวยแน่ๆนะฮะชีวิตคงไม่จบสวยนะฮะบอกเลยว่าก่อนที่เราจะฆ่ามันตายนะฮะเราอาจจะตายก่อนนะฮะอันตรายมากดังนั้นแล้วอย่าหาเรื่องกับมันจะดีที่สุดนะฮะดังนั้นเราใช้วิธีการดันอาจจะน่ารำคาญหน่อยนะแต่ก็ดันไปเถอะนะฮะมันเป็นวิธีที่ปลอดภัยแต่ฉันก็เริ่มจะหมดความอดทนแล้วเหมือนกันนะรู้สึกว่าดันยากเหลือเกินไอหมูตัวนี้ก็พยายามที่จะเดินนะฮะเข้าหาตรงกลางนะที่ฉันไม่ต้องการให้เธอเข้ามาตรงกลางออกไปซะโอ้ยเกือบล่วงไปแทนนะฮะโอเคตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมสุดท้ายแล้วเนาะตัวสุดท้ายแล้วมั้งส่วนไอ้ข้างบนนั้นก็ถ้าผลักลงมาก็ตายแล้วนะฮะก็เดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเคตึ๊บไปตายซะให้หมดนะฮะโอเค เดี๋ยวตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราวางกระจกกันด้วยนะฮะโอ้ย พระเจ้า พระเจ้านี่มันอะไรกันนี่โอ้โหนรกหมูชัดๆเลยนะฮะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเดี๋ยวเราวางกระจกกันสักนิดนึงนะฮะ เราจะโอ้โหเราจะวางไงอะเนี่ย เราจะวางไงเนี่ยโอ้โหหมูคือแบบขวางทางโลกเวอร์ ลงไป คือมันรู้ตัวว่ามันจะตายมันก็เลยไม่กล้าลงละมั้งนะฮะโอเคแต่ก็เราอยากให้มันลงอะนะฮะเราจะทำไหมแล้วจะทำไหมไอ้เจ้าหมูพวกนี้นี่หัดมีมารยาทซะบ้างคนเขากำลังทำงานเอ้ยจะทำงานก่อสร้างเข้าใจว่าทำงานก่อสร้างช่วยหลบหน่อยได้ไหม หลบหน่อยได้ไหมบอกฉันที นี่ฉันยัง หลบได้อยู่หรือเปล่า รีบเลยรีบไม่ทันนะฮะ รีบเลยรีบรีบรีบนั่นแหละ <laughs> ในที่สุดฉันก็กักขังหน่วงเหนี่ยวเธอได้แล้วฮ่าฮ่าเจ้าพวกหมูเจ้าพวกหมู ฮ่าฮ่า อย่านะปึ๊บโอเคนะฮะทำไมมันวางเป็นแบบนี้เนี่ยฮะ ทำไมไม่วางทีละสามนะงงนะฮะ ตึ๊บตึ๊บ ขึ้นมาไม่ทันละสี่ฮ่าฮ่าตลกตลก รู้สึกสะใจเนาะแต่ไอ้ตรงเนี้ยฉันจะทำกับมันดีผลักมันลงไปแล้วกันนะฮะ โอเค ตึ๊บตึ๊บเรียบร้อยนะกักขังหมูเรียบร้อยนะตอนนี้หมูก็ไม่สามารถออกมาจากบริเวณตรงนี้ได้แล้ว รู้สึกสะใจนะฮะ ในที่สุดก็แก้แค้นหมูได้สักทีนะฮะรำคาญมันเหลือเกินนะฮะมันเกะกะในการสร้างของเรามากนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือปัญหาต่อไปก็คือเราจะทำยังไงดีนะฮะกับบริเวณตรงนี้มันก็จะกลายเป็นผังนะฮะ ตรงนี้เราอาจจะเอาออกได้ละมั้ง โอ้ น่าจะได้น่าจะได้น่าจะได้ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคนะฮะก็หมูก็จะไปตกบริเวณตรงนั้นนะฮะแล้วเดี๋ยวเราทำเครื่องฆ่าอัตโนมัติแล้วกันนะฮะก็วิธีง่ายๆนะฮะก็คือเดี๋ยวเรา ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> ยังไม่ได้คิดเหมือนกันเลย <laughs> อีนะฮะโอเคเดี๋ยวแล้วตอนนี้เราเอาเรื่องนี้ให้เสร็จก่อนโอเคปะเราจัดการตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะว่าจะเอายังไง เย้ ว้าว พระเจ้าช่วยพระกล้วยทอดพระเจ้าช่วยพระกล้วยทอดมานี่มานี่มานี่ไปไหนไปไหน ไปไหนมานี่มานี่มาคุยกันซะReturn to the sender นะส่งมาส่งกลับไม่โกงไม่โกงเอ้ยเกือบไปเหยียบไข่เต่าแล้วไหมล่ะ <laughs> เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้มันรีบนะมันจ้องอยู่นะฮะน่ากลัวมากไอ้เจ้าหมูพวกนี้อันตรายจริงๆนะฮะโอเค มาเดี๋ยวเราต้องหาวิธีจัดการไอ้เจ้าหมูพวกนี้นะฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจัดการมันยังไงดีให้มันตาย สิ้นนะฮะ ต้องคิดก่อน คิดคิดคิด อิคคิวซังจ้า <laughs> ตืดตืดตืดสุกี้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 พูดแล้วก็หิวอะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> โอเคนะฮะได้เหรอมุกอะไรก็ไม่รู้นะฮะไม่พาคนเครียดนะฮะโอเค ชึบนะฮะ อ่ะงานนี้นะฮะเล่นกับความสูงหน่อยบ่อยหน่อยเนาะ ขาไม่หักก็บุญนะฮะต้องขอขอบคุณฟิตเตอร์ฟอร์มากเลยทีเดียวนะจ๊ะโอเค วางไม่ได้แล้วโอเคเราก็ต้องขุดตรงนี้ออกนะฮะแล้วก็วางอีกตึ๊บชั้นหนึ่งโอเคเรียบร้อยนะฮะสวยงามนะฮะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าถ้า pig zombie มาก็คือมันก็จะพยายามเดินมานะฮะแล้วก็กระโดดลงไปแล้วก็ตายฮ่าฮ่าตายสักที ไอ้เจ้าหมู ยื้อปิดโอ้โหสุดยอดโอ้โห ปิดได้ด้วยนะฮะเก่งมากเก่งมากเก่งนะฮะโอเคเลิศมากนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือเราจะจัดการกับไอ้เจ้าหมูที่มันตกค้างนี้อย่างไรดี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  ปัญหาเนี่ยแหละนะฮะว่าเราจะจัดการกับมันยังไงดี คิดซิคิดซิคาปูชิโน่ วิธีการแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดนะฮะบอกเลยนะคุณผู้ชมก็คือการ ลดความสูงลงซะจบง่ายไหมโอ้โห ง่ายเวอร์นะฮะบอกเลยง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะก็เพียงแค่ลดระดับความสูงลงมา1บล็อกแค่นี้นะฮะมันก็ตกลงมาตายแน่นอนชัวร์1,000,000%ปั๊บปั๊บแน่นอนนะฮะโอเคปะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มขุดเจาะกันเลยดีกว่านะฮะโอเค แค่มันลงมาก็ตายแล้วนะฮะบอกเลย ไอ้พวกนี้อ่อนแอนะฮะโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งห้ามยืนดิโอเคนะฮะเรียบร้อยนะตอนนี้ก็รื้อระบบใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็อัวด้วยนะฮะโอเคแล้วก็วางแบบนี้ไปนะจัดระเบียบใหม่แค่นี้ก็สิ้นเรื่องนะฮะแค่นี้เนี่ย เราก็จะไม่สามารถเขาเรียกอะไรนะดองเลเวลได้เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าดอง pig zombie เพื่อเก็บเลเวลได้นะแต่ก็ไม่ได้จำเป็นนะฮะเพราะว่าเราก็มีฟาร์ม villager โอเคปะก็ไปเก็บเลเวลจาก villager เอาก็ได้ฮะไม่ได้งอนะ โอเควางตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้ เรียบร้อยนะฮะสวยงามก็ปิดให้เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็เรียกว่าฟาร์มของเราเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับชั้นที่1นี้นะฮะก็ที่เหลือก็คือรอให้ pig zombie มันเกิดก็อาจจะยืน KFK KFK AFK แถวนี้นะแล้วก็รอให้มันเกิดซะให้เรียบร้อยนะแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะฮะก็จะได้ทองมาใช้กันฟรีๆนั่นเองดีป้าดีป้าดีงามนะฮะ ไอ้เหลือก็แค่รอ Minecraft เวอร์ชันใหม่ออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำเครื่อง crafter นะฮะเป็นระบบ craft อัตโนมัตินะฮะที่จะเปลี่ยนเจ้า gold nugget พวกนี้นะฮะให้กลายไปเป็น ทองก้อนนั่นเองนะฮะ gold ingot นะเพื่อที่จะ นำไปใช้งานนำไปใช้ประโยชน์กันได้นะฮะแต่ว่า โอ้โอ้ อะไรอ่ะ เห็นแต่ควันคืออะไร คืออะไรเห็นแต่ควันงงนะฮะโอเคแต่ตอนนี้นะฮะก็ เรียกว่าฟาร์มนี้ก็ถามว่าจริงๆแล้วถือว่าเสร็จสิ้นแล้วไหมก็เสร็จสิ้นแล้วนะเหลือแค่รอให้ pig zombie มันเกิดแค่นั้นเองนะฮะ แล้วมันก็คือการเอาชีวิตรอดซีซั่นที่ 11 กันในเช้านี้เองนะพร้อมกับแก๊สอยู่ข้างหลังเนี่ยนะก็เรียกว่าสุ่มเสี่ยงลุ้นระทึกกันทุกนาทีเลยทีเดียวนะฮะว่ามันจะยิงเราหรือเปล่านะฮะโอเคเดี๋ยวนะก่อนที่มันจะยิงเราเราสอยมันก่อนได้ปะ สอยมันทีนึงสิโอ้นี่ไงนี่ไงเกิดแล้วเห็นไหมได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงปะ โอเคนะฮะ ไม่ตายด้วยถ้าจะไกลเกินตื้อตายสิตายสิตาย เยี่ยมนะฮะโอเคก็เรียกว่าตกลงมาตายตอนที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปนะฮะเลิศแม้เลิศมากนะตกมาลับหลังอะไรอย่างงี้เนาะอ่ะโอเคนะฮะก็หมดนะฮะสำหรับ EP นี้ไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว EP หน้าเราอาจจะมาสร้างชั้น2หรือเรามาทำอะไรกันต่อเดี๋ยวเราติดตามชมกันได้นะฮะสำหรับเช้าวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ